เพิ่นให้ทางบ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ บ่ฮู้ว่า แต่ว่าบ่เชียงเลยสิมาถามเบิ่งก่อนว่าต้องมันขาดหยังหั้นนะ ตอนขั้นตอนต่อไป นำบ่เชียงมีอยู่ตอนนี้นั่น ทางพี่เพิ่นซอยมานั่น
คันอันนั้นก็ไล่ยังได้ 10,000 แหละ
10,000 บ่ อ๋อ อันก่ออย่างเดียวหั่นบ่ อ๋อ เอา เฮ็ดใช่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน มาพบมาเจอกันกับบ่เชียงเนาะพี่น้องเนาะ มากะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผู้ กับฟ้ากับฝนซ้ำบัดนี้พี่น้องเนาะ เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย กะบ่เชียงอยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะ พอดีบ่เชียงกะเกริ่นไปแล้วก่อนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมีทางพี่ใจดีเนาะ ทางพี่งาสมเด็จลำดวนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางฮ่องกง เพิ่นฝากเงินมาให้ทางบ่เชียงนี่สมทบซอยต่อเติมบ้านเฮือนซานของทางน้องลูกปลานี่แหละพี่น้องเนาะ จำนวนเงินก็มีอยู่ 9,000 บาทนะพี่น้องเด้อเนาะ โดย เดี๋ยวบ่เชียงก็สิไปแจ้งทางน้องๆเพิ่น แล้วก็อัปเดตเบิ่งนำกันบ้านเฮือนซานนี่แหละพี่น้องเนาะ กำลังเริ่มดำเนินการขึ้นมุงหลังคาอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนมาแล้ว อุ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย มาหยังนี่บ่ มากับฟ้ากับฝนแท้นี่เนาะ ว่าอยู่ไสอันนี้ โอ้ย รู้สึกว่าช่างเพิ่นนี่มีแต่วัยรุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ อยู่เทิงพุ้นเนาะ ซอยกัน โอ้ย มีหยังนี่บ่ เจ้าคือเอาฝนมานี่ <laughs> เฮ้อ โอ้ย นี่หาดี แต่ว่าอยู่ในมุมตัวนี้เนาะ มันสาดมานี่ พอได้ส้นแหน่จักหน่อย มันมีคันจ้องใช่ เฮ็ดแนวใดบาดนี้พี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มมุงอันนี้เนาะ โอ้ แต่ละผู้แต่ละคนก็กำลังเริ่มไต่ แต่ว่าฟ้าฝนมา โอ้โหเนาะ เก็บไม้เนาะ เก็บไม้ไว้จูไฟ โอ้ย เข้ามาพี้ก่อน ไปหยังซะ เข้าไปห่มพู้นเนาะ บิดอยู่บ่ ไม้ข่อยได้นี่เรียบร้อยได้นี่เนาะ โอ้ยเบิ่งเด้อทางเทิงพุ่น โอ้สีคืองามแท้นี่บ่ ทั้งคือเจ้าของนี่เนาะชื่อกันเจ้าของเฮือนนี่เนาะอันนี้ ฝนตกพี่น้องเฮ็ดเวียกยากแล้วแบบนี้เนาะ เชียงกะเข้ามาพี่ก่อนพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้แวะหาทางน้องต้า เข้ามาหาทางน้องลูกปลาก่อน นะ
อืม
สบายดีพี่น้องไหมเนี่ยเนาะ
สบายดี
ช่วงลงไห้ลงนาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยากอยู่ เพิ่นเริ่มมุงแต่จักมื้อแล้วน้องนี่ฮะ
หากะมุงมื้อนี้นะ
มื้อนี้บ่ย้ำมาพี่ก่อนย้ำมาพี่ก่อน
โดย
ยังอันนี้เนาะผลกับโพดแดะนี่ หาก็เริ่มมื้อนี้บัดผลมาตกช้ำมื้อนี้เนาะ
แม่น
โอ้ คักปานใดเด้อแบบนี้เนาะผู้พี่น้องไอ้สาดมาเลย เว้าหยังก็บ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดแล้วแบบนี้เนาะ มีแต่ว่าเว้าดังๆเด้อ <laughs> เอาเนาะ อันตัวนี้นะงบในเฮือนเจ้านี่มีหยังเพิ่มเติมมาแน่เนาะ
อันนี้ก็ยังบ่ทันมีนี่ เบิดแล้วตอนนี้
อันตอนนี้นะมีหยังแน่ตอนนี้นะ
มีเท่านี้แหละบ่มีแล้วเด้หมดเท่านี้แล้ว
มีเท่าคือมุงหลังคานี่บ่
โดย
ขึ้นหลังคานี่ครับ คือว่าบงกบได้ใช่นี่
วงกบกันเนี่ย เบิดเท่านี้นะ
บงกบเนาะ ถ้ามีบงกบนี่ต้องก่อเนาะคันสิเว้ากัน แห่ทรายนี่ว่ายังหลายอยู่เนาะ
แม่น
กับดินบล็อก โอ้ยเท่ากับ เพราะว่าเหล็กดายังอยู่บ่สาเด็กเจ้า
ยังอยู่เหล็กอะ
เหล็กก็ยังอยู่ก็ ถือว่าชุดนี้ก็ว่าจะครบเลยเด้นี่ ชุดก่อนี่เนาะ
อืม
แต่ว่าค่าสร้างได้สามีอยู่บ่เนาะ
ค่าสร้างจุก่อนนี่บ่ยังบ่มีบ่
ยังบ่มีบ่อันเพิ่นเอาตัวใดค่าสร้างนี่พี่แพงอยู่บ่
นี่ก็ถามช่างมันข้อยก็บ่รู้นำช่างมัน
อ๋อ ก่อนเฮือนเจ้านี่เจ้าสิเฮ็ดจักห้องเฮือนเจ้า
เอ่อ ประมาณ ห้องหนึ่งว่าสองว่ะ
ฮะ เฮือนนี่มีสามห้องเนาะ
คัน
แต่ว่า ห้องนี่เจ้าเลือกห้องใดทางนี้บ่
ทางนู้น
มุมนี้เนาะมุมนี้ห้องนี้แต่ ทางนี้สิปล่อยแต่ทางนี้ก็ปล่อยโถยาวเลยเห็นบ่
ปล่อยวางเลยเลย
ห้องเดียวแหละพอดีแล้วเนาะ
นี่
นี่ก็ปล่อยลงอันทางหน้าก็เป็นระเบียงเนาะ เป็นห้องเดียวพี่น้องเอ้ย ทางสร้างมันได้เนาะ โอ้บ่ยอมลงมาเลยเนาะ
<laughs>
บุเทะนี่บ่ ลงมาแท้บ่พ่อ เฮ้อ โคตรแดะนี่เนาะมึงเนี่ย อุ้ยฮะโดย <laughs> สรุปแล้วสิบ่ลงมาบ่นี่ ว้า ขึ้นไปคือว่าได้เนาะมันขึ้นไปแล้วยากลงมานี่ก็บ่อยากขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าคือหลายคนแท้สร้างนำกันจักคนน้องนี่นะ
สามกันสี่คน
บ่
นั่นพุ่นน่ะลูกพ่อเฒ่าเขาขึ้นมาเขาขึ้นไปช่อยเด้
อ๋ออัน
ลูกช้างหมดแล้วนี่
ทางน้องๆนี่เพิ่นมานำกันอันนี้เนาะ
แม่น
สมาชิกเนาะคันสิเว้ากัน โอ้ เนาะอันขึ้นมุงหลังคานี่เพิ่นเอาเท่าใดนี่น่ะเนาะ จักบ่
เออเท่าใดก็เพิ่นเอา บ่จื้อ
จำบ่ได้แล้วเนาะ คันว่าเราลงมายังว่าเดี๋ยวบ่เชียงสิถามทางค่าจ้างตัวนี้เด้อ ค่าจ้างตัวนี้แหละ แต่ถ้าเฉพาะทางบ่เชียงนี่ นี่แหละพี่น้องถามก็เพราะว่า เดี๋ยวบ่เชียงสิแจ้งเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวทางว่าพ่อเพิ่นบ้างเนี่ยเพิ่นลงมาถามบ่เชียงสิถามเบิ่งอีกนิดนึง เดินทางมากับพอดีคือมื้อนั้นแหละบ่เชียงเกินบอกอยู่ พอดีสิว่าบ่เชียงก็มาแจ้งสำหรับทาง ต่อเติมบ้านเรือนซ่านเจ้านี่เด้อ
โดย
มีทางพี่ใจดี ทางพี่งา ลำดวนเนาะอยู่ทางฮ่องกง เพิ่นให้ทางบ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ บ่ฮู้ว่าแต่ว่าบ่เชียงเลยสิมาถามมึงก่อนว่าต้องมันขาดหยังหั้นนะตอนขั้นตอนต่อไป นำบ่เชียงมีอยู่ตอนนี้นั่นทางพี่เพิ่นซอยมานั่นมีอยู่ 9,000 บาทเด้อ
โดย
9,000 บาท ถือว่าโอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ เพิ่มอีกหลายเติบไปได้นี่เนาะ
<laughs>
<laughs> เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยยิ้มแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เนาะเฮ็ดจั่งใดซั่น ให้ตัวแทนเพิ่นลงมาจักคนใดคนหนึ่งได้บ่
เออได้อยู่
เนาะ ฉันก็ให้พ่อตู้ก็ได้ฉันก็
อ้ายเพิ่น
ลงมาพ่อตู้มากินน้ำกินไหนก่อนสิเอาน้ำมันนี่นะ น้ำบิมร้อยอย่างนี้แหละให้ ต้องอ่อยเราได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> พอลงมาเลยลงยากถ้าบ่ได้เฮ็ดบันไดบ่นี่นะ
บ่นี่เด้นี่ไม้อันนี้เด้
ใช่ อันนี้บ่บันไดนะ
แม่นแล้วบันไดนะแม่น
ปีนอันนี้บ่ โอ้ยเบิ่งนี่
ปีนนี่เลยล่ะ
ค่ำกันเนาะมันจังสิรุดแท้นี่บ่
<laughs>
อันนี้มัดเอาไปสิอันนี้เนาะ โอ้ยไม้48น่ะนะนี่ตอกเฮ็ดบันไดนี่พอกายเอานะ ย่างขึ้นก็สุขีง่ายนะ เอ้ยเนาะคันจอกเจ้าบ่ได้มีบ่ล่ะ
บ่
เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งอีกจักหน่อยซะเนาะถ้าว่าผลมันบดลงมา โอ้ โอ้มาเลยเฮ็ดค่อยๆเด้อประตูเด้อ
เจ้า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 
เจ้าบ่เฮ็ดบันไดเฮ้ย
บ่เลย
แสดงว่ามักปีนได้นี่เนาะ
มันยังคนหันแห้งอยู่ไผกับลูก
ยังหันแห้งอยู่
เออเว้าเรื่องนั้นละยาไปข้าเดือขนาด้เด้
โอ เอาสบายดีอีกทีนึงเด้
เออสบายดีสบายดีเจ้า
อ เอามาพี่ก่อนก็ได้พอมาทางน้องใกล้น้องลูกป่าก่อนก็ได้ ดู ก็เริ่มเนาะพ่อเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วบ่มื้อนี้นี่
โอ้ยบ่เลี้ยวดอกเหรอมันนั่นมันมีกระแจเด้มันบ่เป็นไผ
ใส่น็อตบ่นี่นะ
นอน
อ๋อบ่ได้ใส่ตะปูตอกบ่
บ่จะค่อยบ่เอากับบ่
ใส่น็อตเกี่ยวหมุนเอาเนาะ
เออน็อตเกี่ยวคะแนนมันบ่ถึกแล้วเฮาไม้ได้
อ๋อบ่ได้อันนี้มีสว่านซี่บ่ใช่
บ่ มีแต่เกี่ยวหันลงเลย
เกี่ยวหันลงเลยเนาะ
จ้าจ้าแบบเลือดถอ
บ่ม่วนหรอกเนาะ
เอ้ย เกี่ยวหันบ่
อันบ่หลังคาบ่ม่วนหรอกเนาะ
บ่ฮู้เฮาหันน่ะ มันมีหยังกันน้ำเด้มันแจบเลย
<laughs>
เออ
โดย
มันแจบเลย
เอาสะเนาะอัน
จ้าจ้า
ยับเข้ามาพี่อีกแน่เพอไม้เฮามันอยู่ไกลกับน้องเพิ่นยันบ่ได้ยินเฮาสิถาม
แม่นบ่เนาะจ้าจ้า
เดี๋ยวพี่ถามให้พี่น้องฟังนํกันนั่นแหละ
จ้า
อันขึ้นหลังคานี่เท่าไรนี่ประตูค่าจ้าง
12,000
12,000บ่
เจ้าเจ้า12,000
อ๋อ6 คูณ 9เลยเนาะ
เจ้าคนเข้า ทาง
12,000พี่น้อง
ทางบ่ได้มัน
คือบ่ยับเข้ามาพี่ละ เลยบัดนี้อันขั้นตอนต่อไปนี่คือทางน้องเพิ่นว่าก็เอาห้องนึงแหละ ระเบียงปล่อย เท่าไรประตูก็ซื่อๆนี่
มันยังบ่ทันว่าเด้
ฮะ
ยังบ่ทันว่าเด้ มันก็ ตัวนี้มันก็ ก่อมานี้
โดย คือว่าเอาง่ายๆใช่คือจะว่าหนึ่งสามห้องนี่คือห้องโถไปเลยเนาะ ปล่อยลงไปเลยแหละห้องนอนนะเฮ็ดห้องเดียว
เออห้องเดียว
แต่ข้างหน้านี่ตัวนี้ก็สิเป็นประตูนี่เนาะ
ดู
ประตูระเบียงข้างหน้านี่ก็ปล่อยโล่งเลย
เออ แม่นก็ลอง
ก็มีแค่นี้แหล้วประตู
เออก่อมานี้
เลยแม่นก็ตอนนั้นแหละทางหน้าก็ปล่อยเลยเด้
ตัวนี้มันก็ก่อตัวนี้ แล้วก็ห้องนี้
แม่นก็ข้างในนี้
เออแล้วก็ก่อมานี้ ตัวนี้ก็ก่อมันมีบานประตูด้วย
เลย เพราะว่าเฮาเบิ่งเครื่องนี่เหล็กก็มีเนาะ
แม่น
เหล็กก็มีอันน่ะทั้งดินบล็อกก็ยังอยู่เนาะ
แม่น
โดย
แล้วก็แห่กับทรายนี่เด้พี่น้องเอ้ย น่าจะขาดแต่ค่าสร้างเนาะ พอบ่เชียงก็ถามพูดคุยกับทางงานทีมงานอยู่เมื่อวานนี่ไปห้องหมอแข่ง ถามทางบ่ตูนอยู่
เจ้า
ทางประธานเพิ่นว่าขาดค่าสร้าง
เจ้า
ชุดนี้แหละผมได้ฉันก็ได้ถามว่า ทางประตูนี่สิเอาเท่าไหร่
ว่าเลยเด้อลูกหลานลูกหลานก่อน
เนาะ
ลูกหลานลูกหลานก่อน
อ๋อ
นี่มันก็
เอาง่ายซะก็มีแต่แค่นี้แหละเนาะเฮาส่วนหลายน่ะปล่อยโล่งหลาย
แม่น
ปล่อยโล่งหลายเฮือมันก็กว้าง ก็ซื่อๆนะผู้ตู้บ่ได้ทราบเด้
บ่ได้ทราบ
เอาขั้นตอนก่อย่างเดียวซื่อๆนะ
ขั้นตอนไผมัน แม่นแล้วถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้วหวะ
เท่าไรนะ
ขั้นตอนไผมันเนาะ
เอาตามขั้นตอนแล้วงบบ่มีเด้เห็นอยู่ได้ซะเนาะ แล้วใจก็อยากแล้วเบิดพอแล้วมันบ่มีนี่แหละ ก็พอให้เป็นรูปเป็นร่างหั่นแหล้วเนาะเฮ็ดจังได๋ซะพอ ต่อไปก็จังว่าเทพื้นกับสาบจังอีกขั้นตอนนึงนะ
65ใช่6ไหลเป็น
6,500บ่
บ่ไหลเป็นเงินกี่กว่า
เอาเป็นเงินบาทนะประตูเงินบาทขึ้นได้เงินกีบนั่นได้เดี๋ยวนี้นะโอ้โหดอยู่ได้
ว่าเงินบาทนี่พ่อก็ที่ยาก
<laughs> 1,000 700,000ได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs>
ไหลอยู่อันนั้น ขนาดนั้นก็ ไหลอยู่ใน10,000แล้ว
10,000บ่
หมื่น
อ๋ออันก่ออย่างเดียวหันบ่
ก็อย่างเดียว
อ๋อเอา
ได้เฮือนเพิ่นเฮ็ดตัวนั้นเจ้าสิเห็นบ่เฮ็ดสี่ด้านหนึ่ง 7,000หมดแล้ว อันนี้คือแต่ว่าลูกหลานว่าซั่นซะข้อยก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล
อันนี้คือ
แต่ลูกแต่หลาน
ก่ออย่างเดียวติดบล็อกแก้วบล็อกอย่างเนาะบ่ได้สาบบ่ได้เทพื้น
แม่น แม่น
10,000
เจ้าหมื่นติดแก้วติดหยังเด้
โดย
คันว่าติดแก้วติดแก้วไปพร้อม
เพราะอันก็ใส่ลบให้บล็อกแก้วคือกันนั่นแหละ
แม่น
รวมบล็อกแก้วเบิดนั่นแหละ
เจ้าเจ้ารวมหมดนั่นแหละ
เพราะว่ามันอยู่ขั้นตอนตัวเดียวกันเด้
แม่นแล้ว ตามนั้น
อ๋อ
ข้อยก็มันอยู่คงที่ก็บ่กล้าเว้าหลายแต่เพิ่นจ้างมา 7,000 สี่ด้านซื่อได้ในสี่ห้องนี่1 2 3 4 7,000 6,000
โดยแต่อันทางประตูว่าเสนอมานั่นอันคือที่เราคุยกันนี่ 10,000 เนาะ
เจ้าเจ้าขอนำประตู10,000
โดย
เพราะว่าข้อยก็เป็นผู้เฒ่าลูกป๋าสิเฮ็ดจั่งใด คันสิหลายกว่าหั้นก็สิคิดใส่พวกลูกผู้
โอ้แน่นอนอยู่แล้วน่ะเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
เพราะว่าชุมเฮาก็บ่ได้หยังเด้มีแต่ช่วยเหลืออย่างเดียวเด้
แม่น แม่น แม่นลูกแม่น
มีแต่ซอยน้องเพิ่นอย่างเดียวเด้นี่คือ
ว่าแบบผู้ดีเด้ลูกเอ้ย
แม่นคือว่าทางผู้ตู้ซอยก็ซอยให้ลูกหลานได้เนาะให้ได้อยู่ที่ส้นที่เซา
แม่น แม่นแหละ เจ้าเจ้า
แต่ชุมเฮาซอยก็ซอยให้น้องเพิ่นได้
แม่น
ผู้ใหญ่คือกันนี่แหละเนาะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ก็ ชุมซอยกันเอาง่ายๆซะเนาะ
แม่น
เอานั่งก่อนบัดซะเนาะ10,000เนาะผู้ตู้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มีแต่ว่า นำบ่เสียงนี่มีอยู่ 9,000 นี่ล่ะเด้อ เดี๋ยวอีก 1,000 เดี๋ยวจั่งว่ากันบัดนี้เนาะ
เลย
เดี๋ยวเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็คุยกับคร่าวๆกับทางทีมงานแล้วว่ามีแต่ขาดค่าสร้างหั้นแหละว่าซั่น บ่เสียงเข้ามามื้อนี้ก็เลยเสนอถามเรื่องค่าสร้างขั้นตอนต่อไปนี่แหละ เพราะว่าอุปกรณ์ก็มีครบเบิดแล้วเด้ อันสิขาดก็มีแต่ขาดบล็อกแก้วเนาะ ขาดบล็อกแก้วกับอันนี้แหละค่าสร้างแหละ สองอย่างนี่แหละ ไปตามนั้นแหละซะ เดี๋ยวอันนี้บ่เสียงถามคร่าวๆก่อนพี่น้อง ยังสรุปบ่ได้ ตั้งเทื่องบมาปักจังซี่ ทั้งก่อ ทั้งฉาบ ทั้งเทพื้นอยู่ จั่งว่ากันใหม่อีกเทื่อนึงเนาะ แต่ว่าถ้าบ่มีในกรณีบ่มีนี่ก็เอาขั้นตอนตามขั้นตามลำดับเนาะ
ขั้นตอนไป
เป็นขั้นตอนไป ตอนต่อไปก็ฉาบหรือเทเนาะ จั่งว่ากันอีก ถ้างบมา นั่นแหละ อันมันยังสมัยแป้นยังอันนั้นน่ะ
นี่แหละลูก แต่ลม
โอ้ โอ้ ทาสีคักแล้วเนาะ สีแดงแทงใจแฮมเนาะ <laughs> เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ว่าตามนั้นเด้อสะพ่อตู้เด้อ เดี๋ยวเฮาสิแจ้งบอกทางทีมงานอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น
โดย เอา อันนี้ทางหลังคานี่ให้ทางเพิ่นดำเนินการเลยบัดนี้เนาะ ตัวนี้เฮามาพูดคุยกันตัวนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าวงกบนี่อันทางไผมอบ มามอบให้เจ้า
บ่าวยาววงกบนี่
บ่าวยาวบ่
โดย
มีอันตัวน้อยมีจักอันนั่นน่ะ
พวกอันนั้นกับประตูก็มีสองหรือสี่อัน
ใช่ ลุกมาเบิ่ง
เอาจังนั้นเนาะลูกเนาะ
โดย พ่ออ่านเฮ็ดเวียกเลย เลยพ่อเด้อ โดย เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไปเอาน้ำมาให้ มันย่างฝนตก ให้ฝนบดจักหน่อยก่อน อันวงสองนี่มีสี่บ่
มี
หนึ่ง สอง
มีสี่
สาม สี่เนาะ สี่นี่ต้องใส่นี่ได้พี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างหลังนี่ เจ้าเฮ็ดวงยืนอยู่บ่ ห้องครัวไปเนาะ ข้างหน้าเนาะ ตัวนี้น่าสิใส่อยู่ตัวนี้นี่ ทะลุออกไปเลย หรือว่าคันว่าบ่ใส่วงยืนก็ต้องใส่หน้าต่าง มันจั่งคือเนาะ แต่ตามที่บ่เสียงไล่เบิ่งนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวงเนาะ บ่พอเนาะ ตัวน้อยนี่
ยังบ่พอ
ยังขาดอีก ยังขาดอีกประมาณ ถ้าตัวนี้เราใส่อันตัวนี้ก็แม่นเป็นหกพี่น้องเอ้ย ต้องมาเพิ่มอีกสอง ตัววงยืนนี่ ห้องนอนหนึ่ง สอง กับตัวใหญ่นี่ แสดงว่านี่อันยาวมานี่อันตัวบงยืนนี่มาสองนี่แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวโล่งเนาะ
แม่น
ถึงแล้วใส่พี่น้องมีแต่ว่ามาเพิ่มตัวนี้อีกสอง แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกแม่นแล้วเนาะมาอีกสอง มาอีกสองแม่นละ ถ้าบ่มาเพิ่มก็บ่คือได้เนาะปิดไปเลยก็มืดก็คือได้เนาะบ่คักปานใดได้
โดย
<laughs> เนาะเอาผู้พี่น้องเอ้ยกำลังโมงอยู่ เอาสนอกกามื้อนี้ ทางบ่เชียงเนี่ยมาพูดมาคุยถามเบิ่งนี่เด้อน้องเด้อแล้วก็มาแจ้งทางน้องไว้
โดย
แจ้งน้องไว้นี่แหละเพื่อมี พี่น้อง YouTube เบอร์เฮามาถาม เด้อเพื่อมาถามว่างบเฮือนเจ้านี่มีหยังแน่เจ้าก็บอกว่าทางบ่เชียงนี่มีงบมาแล้ว
โดย
9,000 บาท
โดย
แบบนั้นแหละบางเทื่อเพิ่นถามมาโดด เฮาบ่ฮู้ได้โดดมันก็อีกแนวนึงเนาะ
<laughs> จื่ออยู่
เฮาต้องบอกเพิ่นเด้อ
โดย
บอกแจ้งว่าทางบ่เชียงมาแจ้งแล้วก็หลายๆช่องเพิ่นมาถามนั่นแหละเพราะว่าส่วนหลายที่เพิ่นเข้ามาหาเจ้าก็เพิ่นจะมีแต่ถามเกี่ยวกับ สมทบเพื่อนซ่านนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็อยากซอยดันให้มันแล้วเด้
โดย
ถ้าฮู้แล้วเพิ่นก็สิได้ถ้ามีผู้ใหญ่ซอยอย่างอื่นเพิ่นก็สิเอาคุยกับผู้ใหญ่ว่าเอาเป็นอย่างอื่นไปจังซี่นะ เอาเนาะตามนั้นแล้วบัดนี้เช้าแล้วบ่เนาะคน ไปเอาน้ำมาให้ทางช่างก่อนบัดนี้พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะ แต่แรกว่าเพิ่นอยู่นำกัน4คนบ่
แม่น ว่า มีแต่ลูกสร้างมาช่วยนี่
ซอยกันเนาะ
โดย
เด้อ เนาะ ไปจะไปเอาน้ำก่อนใช่ปะ ใช้หมู่คู่เจ้าไปใส่เบิดมื้อนี่
อยู่
ฮะ
เรือน
ไปอัน โลก้าแล้วบ่
ยัง
โลก้าลำนาแล้วบ่
เขาบ่ได้ตกบ่ได้ดำ
เอาเนาะป้าโธ่ โอ้เดี๋ยวเนาะนี่โอ้อันนี้ไม้ยังอันตัวเรือบ่นี่น่ะเนาะ
ไม้นี่ไม้บ่เฒ่าข้อย เพิ่นเอามามื้อนี้
มาไม้ยังเดือเนาะยังได้ใช้งานอีกอยู่เด้นี่เนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเว้ย ป้าบ่มีถุงใส่ซ้ำบัดนี้ล่ะ
เทื่อก็ได้
อันใส่ถุงอันเจ้าก็ได้เนาะ
นะ
อ่ะ สองเพราะว่าถุงอันบ่เสียงออกอะไรกินนี่ สามสี่อ่ะ มีสี่แย่งกันเดี๋ยวอีกอันหนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถือยากแต่ก็ต้องเชื่อโลด
เอาใส่ถุงเสื้อเนาะมีอยู่ 5ปอง
โดย
เอานั่นแหละคันบ่พอกับอันที่เหลือก็เอาขนมมาแล้วแจกจ่ายให้เพิ่น
โดยขอบใจ
กับเจ้านำนั่นแหละเด้อนี่
โดย
ไปพูดแล้วเข้าไปพูดก่อนก็ได้ ຂຶ້ນມາກ່ອນມື້ນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບໍ່ດີ ທາງລຸງເຮີມ ຄືວ່າຊິຂຶ້ນໄປເຊໂປນມື້ນີ້ກໍ ຄືວ່າໄປຮັບຢາສະໝຸນໄພມາໃຫ້ທາງນ້ອງວຽງຄຳບໍ່ ວ່າຈັ່ງໃດນີ້ແຫຼະເນາະ ກັບທາງໝໍຍາວນຳ ໄດ້ເຊຍງຂຶ້ນມາພີ້ກ່ອນ. ໂອ້ຍ ເດີພໍ່ຕູ້ເດີ ເຮັດແນວໃດບາດນີ້? ນີ້ໄດ້ນີ້ ຢູນແມ່ ຮັບໂລດໄດ້ນີ້.
ໃສ່ຖົງລູກ ໃສ່ຖົງ.
ຮະ ໃສ່ຖົງບໍ່? ຖົງອັນໃສ່ເຊືອກນີ້ເດ້ເນາະ. ຖົງຢາງບໍ່ມີຊ້ຳບາດນີ້. ນີ້ບໍ່?
ຖົງຢາງນັ້ນເນາະ.
ອໍ ນີ້ ນີ້ ເຈົ້າເທອອກໂລດອັນນັ້ນນະ ເທລົງຫັ້ນແຫຼະ. ດຽວໃຫ້ເພິ່ນເກັບໃສ່ຖົງນີ້. ໂອ້ ງາມເນາະ ສີຫຼັງຄານີ້ ງາມແຮງ ງາມແຮງ. ສີຂຽວມິ້ນເນາະ ສີຟ້າທະເລ ດຽວເວົ້າກັນ ງາມ ງາມ. ໂອ້ຍ ຄ່ອຍເດີພໍ່ຕູ້ເດີ ຄ່ອຍເຮັດໄດ້ ຟ້າຝົນຕົກຊ່ຳມັນມື່ນໄດ້ຫະ.
ນີ້ໃສ່ເຊືອກ
ໃສ່ເຊືອກຫັ້ນແຫຼະ ດຶງຂຶ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນ. ອ້າວ ເຮັດໃສ່ ເອົາ ໂອເຄເນາະພໍ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ສຳລັບທາງອັນຄ່າສ້າງກະ ເຮົາຍັງສະຫຼຸບບໍ່ໄດ້ເດີ ມີແຕ່ວ່າອັນ ເຮົາເວົ້ານຳກັນຫຼາຍອັນຄົນກ່ອນເນາະ ທີມງານ. ຖ້າວ່າເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ຄືແພງແທ້ ໄປຕໍ່ລາວກ່ອນ ກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. <laughs> ຕາມນັ້ນໄດ໋ເນາະ. ເອົາໄປນັ່ງພຸ້ນກ່ອນກໍໄດ້ບາດນີ້ເນາະ. ເນາະ ດຽວບໍ່ຊຽງກໍຊິໄດ້ເດີນທາງແລ້ວບາດນີ້. ນັ່ງລົງກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍເພິ່ນກ່ອນບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ດຽວບໍ່ຊຽງບອກຊື່ເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ທາງພີ່ງາເດີ ຈຳຊື່ເພິ່ນໄວ້ເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ທາງພີ່ງາ ລຳດວນ ຢູ່ຮົງກົງພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ. ເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ທາງບໍ່ຊຽງນີ້ແຫຼະ ເງິນຈຳນວນ 9,000 ບາດນີ້ເດີ ສົມທົບຕໍ່ເຕີມບ້ານເຮືອນຊານເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາມາພູດມາຄຸຍນຳກັນແຫຼະ ຖ້າງົບມາຈັ່ງໃດກໍແມ່ນລຸຍເລີຍບາດນີ້ເນາະ ສ້າງອຸປະກອນພ້ອມ ກໍພ້ອມຈັດການໃຫ້ເລີຍເດີນ້ອງເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາເນາະ ຝາກອວຍພອນອວຍໄຊໃຫ້ທາງພີ່ເພິ່ນໄດ້ຮັບໄດ້ຮູ້ແດ່.
ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພີ່ງາ
ລຳດວນ
ພີ່ງາລຳດວນ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ທາງດ້ານການເງິນກໍຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ ທຳທຸລະກິດໃດຂໍໃຫ້ສຳເລັດລາບລື່ນ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບ ແລະ ອາຍຸຍືນຍາວເດີ ສາທຸ.
ຕາມນັ້ນແຫຼະບາດນີ້ເນາະ ເບິ່ງແຍງນຳກັນອີກຕໍ່ໄປ. ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຊຽງຊິເດີນທາງກ່ອນເດີບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ເອົາເນາະ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เนาะ เบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งสีพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนสาวฝนก็อีกสีหนึ่งเนาะ แต่ว่าหุ่งคล้ายๆ กันพี่น้องเอ้ย สีนี่เนาะ หลังคานี่ โอ้ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ สีนี่ อ๋อ คักๆๆ กำลังเริ่มมุง เฮ็ดกับฟ้ากับฝนซ้ำพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ ตามนั้นละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาแจ้งข่าวให้เราได้รับได้ฮู้เนาะ สำหรับทางน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ย สำหรับทางต่อเติมบ้านเฮือนซานเรานี่แหละพี่น้องเนาะ สำหรับทางค่าสร้าง งบขั้นตอนต่อไปกะบ่เชียงพูดคร่าวๆ ก่อน อันนี้พี่น้อง เดี๋ยวพูดคุยกับทางทีมงานอีกเทื่อหนึ่งว่างบทางใดมาแน่เนาะ ถ้ามาเพิ่มก็จั่งว่าเปลี่ยนแผนกันใหม่นะพี่น้อง ถ้าบ่มีก็ตามนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ราคาค่าจ้างเนาะ พูดคุยนำกันทางทีมงานเบิ่ง ถ้าว่างบบ่พอหรือว่าแพงเกินก็พูดคุยกับทางประตูเนาะ หรือว่าพอดีก็ให้เพิ่นดำเนินการเลยเนาะ แต่ว่าทางบ่เชียงนี่มีอยู่ 9,000 บาทเด้อพี่น้องเนาะ เอาเนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทางพี่ใหญ่ใจดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ทางพี่เพิ่นก็ โอ้ เนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าห่างเหินนานแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้รับได้ชม เป็นกำลังใจให้ตลอดมาอยู่พี่น้องเนาะ เป็นพี่ที่หลายๆ คนหลายๆ พี่น้องที่อาจจะ แต่ว่าหากมันเป็นเคสเก่าเลยล่ะพี่น้องเนาะ เคสนานแล้วพี่น้อง อยู่บ้านลำพันแถวทางซุยพี่น้อง พี่น้องเนาะ เป็นเคสของทางน้องขาว น้องขาวกับพ่อตู้โล่นั่นแหละพี่น้องเนาะ มีอยู่สามพ่อลูก เคสเนาะ ที่บ่เชียงเคยเป็นสะพานบุญให้ทางพี่เพิ่น นั่นก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใด อันนี้ก็บ่เชียงก็บ่ได้มีเวลาเข้าไปอัปเดตเลยพี่น้องเนาะ คือว่าครอบครัวแตกแหลกแปลกพ่าย แล้วก็บ่เชียงก็บ่ได้เข้าไปหาเลยพี่น้องเนาะ เอา นั่นแหละก็เป็นพี่ง่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ทางบ่เชียงมาเป็นสะพานบุญให้ มาแจ้งเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจเด้อเนาะ พี่เฮ็ดธุรกิจการงานการค้าการขายในตอนนี้เนาะ ก็ขอให้ราบให้รื่นเด้อเนาะ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ตลอดปีและตลอดไป พร้อมด้วย FC พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจบุญ เบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะ บ่เชียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางพุ้นละบัดนี้พี่น้องเนาะ หวนต้าวคืน เอ้ย ยังพี่น้องเนาะ สิเข้าไปหาทางน้องต้าก่อนเนาะพี่น้อง อัปเดตเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งหวนต้าวคืนลงไปบ้านโพนสิม หม่องเก่าหม่องเดิมพุ้นแหละพี่น้อง แถวบ้านสาวฝนเนาะพี่น้องเนาะ หมุนเวียนแถวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี